ไม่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  ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าไลฟ์สดที่ไหน <laughs> อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเที่ยวปักใต้นะฮะมาเที่ยวปักใต้ นะครับตอนนี้ก็ อยู่บนเรือนะเรือเฟอร์รี่นะอย่างใหญ่นะครับเรือข้ามฟาก นะครับก็กำลัง ล่องไปเที่ยวหลายที่นะในจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับก็นั่งนั่งเรือเรือใหญ่ นะครับก็บรรยากาศดีมากนะครับ นะครั้งแรกที่มา มามาเที่ยวคืออดีตเคยไปเที่ยวเกาะพีพีมาทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ไม่เคยข้ามเรือไปไหนเลยเรือใหญ่ นะครับก็หลายปีแล้วนะครับวันนี้ก็ พอดีหยุดหลายวันหยุดหลายวันก็เลยถือโอกาสเนี่ย มาเที่ยวที่ ปักใต้ซะหน่อยหนึ่งหยุดหยุดตั้งเก้าวันบริษัทนะก็ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะสวัสดีคุณโกศินทร์สวัสดีครับเล็กสัตหีบสวัสดีครับก็สวัสดีทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับก็ยังไงก็ส่งความสุขให้เพื่อนก่อนนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะเดี๋ยวเผื่อจะลืมนะครับก็ขอให้ ปีใหม่ไทยของเราเนี่ยนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับคุณซันชิโร่นะครับสมชายรุ่งโรจน์สวัสดีครับ ขอทุกคนมีความสุขนะในเทศกาลวันสงกรานต์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหรือในปีเสือปีนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับวันนี้ก็มาเก็บเกี่ยวความสุขนะครับ ครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะที่ได้ล่องเรือแบบไกลๆเลยนะครับล่องเรือแบบไกลๆ นะครับก็จะค้างอยู่ที่ปากใต้เนี่ยสัก สามสี่วันนะสามสี่วันนะครับก็พักผ่อนนะปีนึงปีนึงผมก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ อยู่กับบริษัทแล้วก็ทำงานสวัสดีครับน้องตาหวานสวัสดีครับตาหวานมากไหมครับ ตาหวานมากนะสวัสดีครับคุณอานันต์สวัสดีครับ นะก็ขึ้นเรือนะตอนนี้อยู่บนเรือนะครับเดี๋ยวก็จะส่องให้ดูบรรยากาศสนุกสวยๆนะครับ อยู่บนเรือใหญ่นะครับอยู่บนเรือใหญ่ นะครับก็มากันมากันไม่กี่คนละครับ นะกำลังเดินทางไปเที่ยว นะพักผ่อนจริงๆเที่ยวนี้ถือว่ามาพักผ่อนจริงๆแต่อากาศก็ร้อนนะครับอากาศร้อน นะครับเออ เพื่อนๆคงไม่รู้หรอกครับว่าผมไปเที่ยวไหนเดี๋ยวแน่เดี๋ยวใครทายถูกนี่ให้มีของแจกช่วงหลังสงกรานต์ดีไหมเนี่ยสวัสดีครับคุณดายั่งยืน นะใครทายถูกว่าผมมาเที่ยวที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวหลังสงกรานต์มีมีรางวัลให้ดีกว่า <laughs> สวัสดีครับคุณองอาจ สวัสดีครับคุณปิยพันธ์นะขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะเนี่ยวันนี้เราก็สนุกจริงๆ นะครับเรือใหญ่มากๆก็เอาเอารถเอารถขึ้นเรือมานะเอารถขึ้นเรือมานะครับ นะเอาเอาเอารถขึ้นเรือมานะครับ ก็ รถขึ้นเรือมานะหลายจำนวนเยอะนะครับจำนวนเยอะ สนุกมากครับสนุกนะครับงานนี้ บางคนเห็นเรือก็จะรู้นะครับว่าผมมาที่ไหนสวัสดีครับคุณเหน่ง คุณเหม่งนะสวัสดีครับ บางคนอาจจะรู้นะครับว่าผมเห็นเรือนี่อาจจะจำได้คนที่เคยมาเที่ยว นะครับแต่ว่าผมก็เพิ่งมาครั้งแรกอุ้ยอุ้ยโทษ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  ผมเมื่อเพิ่งมาครั้งแรกในชีวิตใช่ครับให้รางวัลกับชีวิตครับใช่ใช่ใช่ นะก็ เรือลำนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับโอ้โหบรรยากาศโคตรดีอ่ะนะแดดร้อนๆอย่างนี้แต่ว่าลมเจอลมทะเลเย็นๆนะ เจอลมทะเลเย็นๆมันก็ชื่นใจนะนะคนมันจะร้อนไม่ร้อนมันไม่อยู่ที่แดดมันอยู่ที่ใจนะถ้าใจมันล่มนะอยู่กลางแดดมันก็ล่มนะครับอ่า ใช่ไหมครับแต่ถ้าใจใจมันล่มนะฮะใจมันล่มไอ้แดดแดดถ้าถ้าใจมันล่มล่มนะมันอยู่ที่ไหนมันก็ล่มหมดนะฮะกลางแดดร้อนๆมันก็ล่มนะครับเพราะฉะนั้น ปล่อยความทุกข์ให้มันผ่านไปครับนะปล่อยความทุกข์ให้ผ่านไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะในชีวิตนะบางอย่างมันแก้ไขไม่ได้ นะบางอย่างมันแก้ไขไม่ได้แล้วก็แล้วก็สู้กันมันไปนะครับปล่อยมันไปผ่านมันไปนะชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะชีวิตไม่ดิ้นก็สิ้นกันไปมันก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับคุณอาจารย์ปิอาจารย์ดอยสวัสดีครับนะสวัสดีครับ <laughs> อาจารย์ดอยบอกไปไหว้หลวงพ่อเพชรเกาะพะงัน <laughs> แหมอยากอยากจะไปมากเลยครับเกาะพะงันนี่ผมมีเหรียญพ่อเพชรเนี่ยแชมป์เลยนะครับแชมป์ นะครับ แชมป์มากๆก็สักวันหนึ่งเนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนเจ้าของ นะเปลี่ยนเจ้าของคนสักคนหนึ่งได้ครอบครองไป ลมเย็นครับใช่ลมเย็นเย็นยามลมโชยมานะพาใจหน่วงหนัก <laughs> สวัสดีครับคุณอำนาจ นะครับก็บรรยากาศนะครับ ไม่ขี้เกียจเดินขี้เกียจเดินนะครับอยู่นี้โอ้โหบรรยากาศดีมาก นะครับบรรยากาศดีมากไม่อยากจะ เดินไปไหนนะลมล่มลื่นจริงๆนะครับ เอาเราไลฟ์ ไลฟ์กันสั้นๆสวัสดีครับสวัสดีแอดขนอนเหนือแบงค์รวยทันใจสวัสดีครับเดี๋ยวแบงค์เดี๋ยวถ้าขากลับจากทางใต้เนี่ยนะเดี๋ยวผ่านปรานบุรีเนี่ยเดี๋ยวอาจจะอาจจะทักไป แล้วแล้วแบงค์แบงค์อยู่ปานนะป่ะตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะ เออแบงค์อยู่อยู่ปานนะป่ะ นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผ่านไปนะครับอาจจะแวะไปหานะแบงค์ใจดีเห็นว่าปีนี้จะแจกพระ อาจจะเอาเอาพระมาให้เขาทำบุญดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีสวัสดีครับพรพระอุปคุตสวัสดีครับ บูมเสี่ยวสวัสดีครับสวัสดีครับสมชายรุ่งโรจน์ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในเทศกาลวันสงกรานต์นะฮะอีกสองวันแล้วนะครับสองสามวัน นะครับก็ทุกคนมีความสุขจริงๆนะครับนะขอให้ happy นะครับ happy มากๆนะครับ เอาเราคุยกันแค่นี้พอนะครับวันนี้ก็ขอให้ เดี๋ยววันนี้จะไปตักตวงความสุขนะครับตักตวงความสุข อยู่บนเกาะสักสองสามวันนะครับตักตวงความสุขอยู่บนเกาะสักสองสามวัน นะครับ เหนื่อยมาทั้งปีนะครับเหนื่อยมาทั้งปีปีหนึ่งปีหนึ่งนี่โอ้โหเหนื่อยมากครับชีวิตผมนั่งกินเหล้า นะครับ เหนื่อยที่บางทีไม่มีคนมากินเหล้าเป็นเพื่อนเนี่ยดิ <laughs> ชุดอ่า ได้ได้ได้ครับ อาจารย์ดอยถ้าไปตังจะไปหานะครับไปตังจะไปหาอ๋ออยู่นะครับคุณแบงค์บอกว่าอยู่ นะครับถ้ามีโอกาสจะไปหานะครับอาจารย์ดอยตังผมเคยไปเที่ยวครั้งหนึ่งสนุกนะตังนะอยากไปกินหมูย่างด้วยหมูย่างตังอ่าบอมท่าชนะสวัสดีครับ อ่าก็สวัสดีทุกคนนะครับนะ ปีนี้จะผ่านไปแล้วนะสิ่ง เอ่อเฮงซวยทั้งหลายที่อยู่ในชีวิตทุกคนขอให้มันผ่านไปนะครับกอบโกยความดีราศีจะเปลี่ยนก็ขอให้เปลี่ยนทุกคนได้เปลี่ยนเป็นราศีดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับส่วนคนเฮงซวยเนี่ยมันไม่เคยคิดจะทำอะไรดีๆก็ขอให้มันเฮงซวยตลอดไปแล้วกันนะครับ โอเคขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับวาจาใดไม่สุภาพต้องกราบขออภัยอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ